กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่15พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่15พฤศจิกายนครับเลข5ตัว93225 93225เลข3ตัวบนออก225 225เลข2ตัวบนออก25เลข2ตัวล่างออก98 98ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่15พฤศจิกายนครับเลข5ตัว93225 93225เลข3ตัวบนออก225 225เลข2ตัวบนออก25เลข2ตัวล่างออก98 98ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่15พฤศจิกายนครับเลข5ตัว93225 93225เลข3ตัวบนออก225 225เลข2ตัวบนออก25เลข2ตัวล่างออก98 98ฟังอีกครั้งนะครับ